สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกทุกคนเด้อ ป้าไก่สิสิบเอ็ดโมงนะ สิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงนะฝนยังตกอยู่พี่น้องเอ้ย ใครจะมาเกี่ยวหญ้าให้ควายแล้วนะ แต่บ่ทันเอาขึ้นมาเบิดสำยังอยู่รุมยังกองอยู่รุม เมื่อยก่อนเด้อหอบมาให้มันก่อน ได้ประมาณสี่สอบแหละ อันนี้กินไปละสองยังสอง กินอยู่พอ ป้าขนมตกคอยขนมตกแห้งอยู่เนี่ย อ่ะกล้วยบาจะเนี่ยมันก็ห้องก็หวนอยู่ ชัว กล้วยเขาได้กินสองงวดอะ สองเที่ยวเลยเอาให้กินสองเที่ยวแต่ว่ายังอยู่ข้างหน้าว่าท่านใส่กระสอบกับกองไว้ได้อันนึง เมื่อยก่อนได้มากินน้ำ คนก็มาตกอีกบัดนี้บัดสิไปหาหน่อไม้สิได้ไปบ่แนวนี้ มันจะไปหาเบิ่งหน่อไม้เพกหน่อไม้ได้อยู่ในกอสองสามกอ ก็มาตกมาอีกแล้ว ให้กินได้เถี่ยวแล้วง่วงก็ จนหมดกินกินหุบไปให้กล้วย หอนหอนหอนสิบเอ็ดโมงแล้ว ไก่สิบสิบเอ็ดโมงแล้ว ถ้าพ้นเศร้าจังสิไปเบิ่งหน่อไม้น่าเนาะ วันนี้มากับน้องเนว ผู้บ้านนี้มาคนเดียว กินสู้กิน เมื่อยจนมือสั่น เออ กินข้าวเดี๋ยวก็ลงไปเกี่ยวประมาณได้สี่สอบนะสองหาสอบจากมาทางหาย เมื่อวานนี่ให้เวิร์ดหกสอบมื่อนี้เกี่ยวซ้ำเมื่อวานนี่หาหกสอบพ่อ กล้วยสองโต หัวโตหนึ่ง ขันจะโบเกี่ยวกับอีตนมันพี่น้องเอ้ยแต่เฮายังอยาก สัตว์มันก็มีชีวิตคือเฮาเนี่ย มันก็อยากคือกันแต่มันหากินเองบ่เป็น ถามมันแดดจังสิไปหา
สวัสดีป่าลูก ไปหาเห็ด
ไปเลาะป่าเนาะพี่น้องแต่ว่าพ้นยังดิดอยู่ให้ใส่กรุ๊บกับบ่ใส่
โอ้ยอยากไป
คนยังดิดอยู่ไปหาดอกเบิ่งหน่อไม้ก่อนค่ะมันสิมี
คน
ลาไปข้างกอมาท่านเอา ข้างกออยู่กลางเทียงหันนี่บอนขั้นใด ยังดิ้นเบิดมืออยู่เลยนี่นะบัดจะออกจากเที่ยงแห้งขึ้นแห้งขึ้น ขั้วกับเกี่ยวหญ้าให้ได้เลย หญ้ายังอยู่ในข้างหน้าอะปุ๊เป็นสอบมาได้ดู เออแม่ตัดไว้มันอยากหัก ยังสองสอบท่านเอาขึ้นมา สอบหนึ่งยัดแต่สอบหนึ่งกองเลี่ยนกันอยู่ เมื่อยก่อนมือวาดเบิดมือวาดน้ำมันอันนั้นบาดน้ำมันบาด
ก็เคยซื้ออันนี้เอง
เดี๋ยวถือข้างกอบ่
ซื้อซื้อ
ไป
ก็
เอาว่ากรุ๊บลูกแม่มีหมวกอันนี้ แม่มีเสือกันฝน
ปลา อืม
งัวก็ให้จนกินโอเบิร์ดสองเถื่อสามเถื่อให้อันนี้ งัวเขาก็ยืนอยู่แคมเท้าแคมทางเขาก็เกี่ยวหญ้าตัดหญ้า
ติดฝ่ายคือจังแม่
ฮะ
ก็ติดฝ่ายคือจังค่ะ
ป่าเขตป่าสงวน
ปลาสงวน
อืม
เขาเขาเขา
มันมีป่าไผ่ป่าของรัฐบาล
ปลาเขาว่า
เขตป่าสงวนค่ะไปไปไปย่างมาทางนี้จ้ะ
ย่างก่อน
เอาย่างจะได้แม่สิถ่ายคลิป ไปเบิ่งเฮ็ดบ้านนี่เออหยอแล้วเก็บเฮ็ดนครได้ มีเฮ็ดนครเฮ็ดนครมันจะขายแบบไข่หินนี่แหละ ขายแบบจอง
รอแล้วก็มานี่บอก
บ้านนี่บอกอันนี้อีฮาร์ดกับแม่มันมาหาว่านนี่
ว่านี่ฮะ
อืมกับน้องหมูโอแกนทำไมยังบ่จักเสียนี่
มักเรา
ไปพี่น้องไปเบิ่งมันสิได้บ่ได้ ว่าฝนตกก็สิบ่ มันได้ก็สิถ่ายให้เบิ่งแน่ น่าสิได้หยังไปเลาะเบิ่งก่อนมันสิมีหยังแน่เนาะล่ะ อันนี้เดี๋ยวเสือขันยาวแม่ว่าเอาเสือขันยาวบ่ได้เอา
เมื่อก็แบบอ่า
แต่ละปีก็หาอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยแถวป่าแถวนี้ แต่ก่อนแต่บ่ได้มาสองปีละ ตะกี้บ๊อบบี้ปีใหม่พักกันมาได้คนนะตะกี้ มันแดดก็มาหาเฮ็ดหาหอย แต่ว่าเออยอเรามาบ้านนักไรแต่เฮ็ดนคร ไปหาเราะมันก่อน พี่น้องหอดปลาหน่อไม้ไก่พ้นแห้งๆขึ้นมานี่ มาหอดเขาเอิ้นหน่อไม้เพกหน่อไม้ได้บ่นี่
อืม
อยู่บ้านเขาเอิ้นหน่อไม้เพกหน่อไม้ได้แต่ว่าอยากย่าหลายแต่มาทำเนาะ
บอกว่า
เอากะสิฮักเลยให้แม่ถือฮัก
บ่ฮัก
เอาถือให้แม่
บาบูบา
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเขาปลาหาหน่อไม้กับน้องนิว สิหาเอาตัวหน่อไม้เพกหน่อไม้ได้นี่ได้ได้ได้บ่นี่ล่ะ แต่มันอยากย่าเอานี่ล่ะ งามอดี ตัวสิคอนเมื่อแต่ว่าเผาปอก อืมมันสิหากองไปก่อนมันสิได้ได้บ่ก่อน มันเหี่ยวบ่ได้ ถ้าบอกเขาห้อยเขาหักอยู่ได้ หักไปเห็น มันเป็นเงา หาเบิ่งมันสิได้จักอัน
ข้างล่างมันก็มีเด้อฮะ
ฮะ
ฮักอะไรมาข้างล่างอะเนาะ
อ๋อ ตัวนี้มันเหือนะพี่เนี่ยมันเป็นใหม่เลยดำ ดำมันเป็นใหม่เป็นกะเน่า เป็นกะเน่าเฮ้ยกะเน่าเน่ามันเป็นแม่งเดี่ยงจอมั้ง อู้ก่อนจะได้ได้เตะก็เห็นเออ ทำไมได้เมื่อแกงเนี่ย แต่ว่าคันเมื่อยกับเมื่อยกับเมื่อยก่อนยังไม่ได้เห็ดเว้ยมีตกแบบ แกงโอ้ยเป็นงามนี่
บักได้มันเนาะ
อ้ากอเดียวนะฮัม
ก็เดียวก็ได้บักได้มัน
มันว่ามันเหี่ยว มันเหี่ยวขึ้นสูงนี่น้ำนี่ก็เหี่ยวขึ้นสูง ป้าพี่น้อง งามขนาดทำ งามบ่
งาม
ป้า ป้าพี่น้องงามขนาด คือ ตัวนี้น่า บ่ได้บ่ เอาอีกตัวนึง มาเลย แต่มันไหวไผ่มันจะขึ้นสูงเขาจะบ่ได้เอา ถ้ามันได้มันต่ำเขาจะหาเอานะนะ
อืม
ไปสอนมีเตียงมาทำนะ
อืม
เตียงมานี่ ฝนพี่น้องลงมาเลยหาสี่หากอลงมาเลย ฝนแข่งแข่งแข่งมาแห้งแห้ง น้องเนี่ยสิเปียกข้าน้องเนี่ยมาซะ ไปได้เต๋อผุนฝนห่วยลงอีกเลยนี่ มันยายนี่แข่งแข่งมาผุนน้ำจนมันไหลจนมันขุ่น ไม่ได้เติบนั่นแหละ แต่ว่านะทงมันมีทงโทรศัพท์น้องนิ้วเนี่ยอยู่รุมค่ะแต่ว่าสิมาสะให้เบิ่ง นี่ หลายเติบ แต่สิพ่อแกงอยู่ขันพ่อแกงบ่ได้แต่ว่า ขันพ้นเศร้าก็อยากไปอีกก็รุ่มมันก็ยั่งสองสามกอบ่ได้หา แถวรุ่มเขาสิหาได้มันก็ แตกแนงไว้แต่ละแถวเทิงเขาบ่หามันก็ได้เหี่ยวขึ้นเบิด ไปมึงเนี่ยฝนพุ่น ฝนมืดมาที่บ่แดนเอ้ยมืดครึมมืดครึม เข้าป่าก็จะบ่เห็นหงจะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย ฝนตกแน่ มันมืดแน่ ยากแน่ไอ้ต้นดูกแน่ น้องนิ้วยืนคดอยู่เพราะว่าใส่กุ๊บ ยุ่งกับปนันอิหยังกับปนันเลือตรงอีต้นดูกเรือพากันลงมาซะ หาว่าท่านคม กัดเต็มบ่ดุ มึงกัดเต็มอยู่ สมศักดิ์ก็อยู่เทียงบ่ไปใส่มาใส่ ตายอีต้นกล้วยงัวงัวก็อยู่ฝั่ง แต่ว่าหญ้าให้อยู่หัดยืนตากฝน ตีน้ำไหลลงมาแห้งเลย ตกแล้วก็หยุดเช้าค่อยตีมื้อนี้มื้ออื่นนี่คันฮอดสามสิบนาทีขึ้นมาอีกรอบใหม่ว่าจัง มื้อที่สองของการมาเลี้ยงควายเด้อมื้อนี้เด้อสิอยู่จักมื้อได้อยู่ดงนี่ พี่น้องซ้อมเรียบร้อย ซ้อมฮักบอกมันแต่ว่าบ่บ่ปอกมันสิแข็งหน่อไม้มันสิแข็งไว้ ตัวนี้หน่อมัน งามขนาด บ้านข่อยเอิ้นหน่อไม้เพกหน่อไม้ได้เด้อพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าตัวใดเป็นหน่อไม้เพกหน่อไม้ได้มันมีหน่อไม้สองแบบ แบบหนึ่งมันสิเป็นคนหลาย แบบหนึ่งมันสิว่าเป็นคนนี่แบบหนึ่งมันสิเป็นคือหน่อไม้ไผ่ บ่เป็นคนแต่แบบหนึ่งนี่เป็นคนนี่เป็นคนแต่ก็แข็งพร้อมแต่ว่าเฮาสิบ่ปอก สิบ่ปอกไว้สิเอาเมื่อปอกเฮือน มาเทื่อได้แกง แต่บัดหน่อไม้อันนี้มันสิแซ่บกว่าหน่อไม้ไผ่ป่าเด้อหน่อไม้เพกหน่อไม้ใด แต่ว่าบ่ฮู้ว่าตัวใดเป็นเพกเป็นใด นี่ซ้อมแล้วใส่กระตาแต่ว่าบ่ปอก เมื่อปอกคือเฮือน งามอันนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้หาบ่ทันได้เบิดเด้อนี่ ซุ่มได้เบื้องลุ่มนี่คนบ่หามันอยากยาวซุ่มเทิงหันสันพอดีงาม แต่ถ้าให้เบิ่งกอเดียวเพราะฝนมันตกหรือเผาหาเผากอเผามา ฝนแห้งไปแห้งไป อืมงามอะดิ
แม่เจ้าเสียหยาขั้วงัว
มามาหาหน่อไม้ก็ได้มาอย่างกล้วย
เอ่อ สิเมื่อว่าเรียไหม ตัวเขาป้าจ้ะ ฉันไม่จอยไปผูกว่าเลยจะผูก ไม่จอยไปไม่จอยไปหาหน่อไม้ ทำไมมันรู้ ผูก ลงมาลง ให้ไปเจอออกมาเลย เห็นบ่ เห็นบ่ ไม่จอยค่ะเห็นบ่เห็นบ่ ไม่จอยออกมาแล้ว เย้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  ไอ้อยากให้คุยแล้วก็สิมือ สามโมงจังมือ อันนี้ก็สองโมง
สองโมงสามโมงก็เมื่อนะ แม่สิเกี่ยวให้อีกจักสอบหนึ่ง ถามกินตัวเบิดเอาให้ตัวนี้สอบหนึ่งนะกะไปเกี่ยวอีกสอบหนึ่งเดี๋ยวก็เมื่อ เมื่อหาเค้กแกงมาใหม่กินดีกว่า ผูกข้วยเลยพี่น้อง ผูกข้วยเอายาให้กินเบิดอะ ตัวนี้ยาเกี่ยวมาใหม่มันนี้พี่เกี่ยวหกสอบคือเก่าบ้านนี้ก็หกมันนี้ก็หกสอบ มั่วก็อยู่เบื้องนี้ มือละหกสอบซะ กล้วยสองตัวหัวตัวหนึ่ง เสร็จเมื่อไรสิไปเก็บผักกระแยงก่อนพี่น้อง มาเทื่อได้แกงลงไหม ผักกระแยงหลายหลายดงผักกระแยงโลด มามือแรกได้ดีพอปะ ตอนมาท่านปลูกกล้วย แต่ว่าไผ่กับปลูกไผ่กับปลูก มาจะเรียกกันมาปลูกเขาก็มาปลูกมันก็กินเนี่ย กินได้เด้อนี่หน้าตัวเขาบ่เห็ดผักกระแยงหลายนี่แต่ผักกระแยงเลย มากมากมาก โอ้ แต่ผักกระแยง ลงผักกระแยงเลย ก็ให้รุมหังกระไดผู้จุ่มหนังกระไดมีแต่ผักกระแยง ซ้ำสิเลือกเอาพี่น้องเอ้ยโอ้ กระแยงได้ดีอีดอกป้าขั้วเอ็นบ่กิน สิให้ดอกมันก่อนจะสิเก็บเอา เอาคือจังว่าเอาถุงมาใส่ กินถุงมาใส่แล้ว นี่แต่ผักกระแยงให้รุมให้งาม แต่มันบ่ได้ใช่ไหม นี่มีเวทคู่ให้นี่แต่ผักกระแยง งามขนาด ตรงบ้านเขาปลูกใส่ให้นั่นก็ลายผักกระแยง แต่สิเดียวเอาตัวงามๆซะ ลงผักกระแยง ได้ได้ได้ดี ใครอยากได้ผักกระแยงข้างนี้เด้อ ได้อดีรอ สิดึงเอาเป็นเหงาเป็นเหงาเลยพี่น้องเอ้ย ตายอยู่เฮือนก็มีอยู่ปลูกก็มีแล้วปลูก โอ้ เงาหนึ่ง สัตว์หลาย ใช้ต้มกบเลย หลายครับ มีแต่งามๆ ลงพักกันแย่ง ขั้วเอ็นบอกกิน นางอีพ่อซ้ำ ลงพักกันแย่พี่น้องเอ้ยสัตว์งาม แต่งามย่างมาเหยียบนี่หอมหุ่นหุ่น เออ โอ้ ตำหนึ่ง ความร้ายบ่ให้บาเลย สัตว์งาม ยามเป็นดอกแห้งงามแล้วนี่ผุทิบเลย สองเงา พอ นี่หน่อไม้พักกันยังเอาเก็บเสือใส่ถุงลูกไว้เผาเมื่อ แต่ว่าหากะสามโมงกว่าแต่เสียเมื่อเพื่อผ้าเหือเพื่อย่างหอด กระปุกน้ำใส่กระตา บ่ใส่ว่ารองเท้าว่าเจ็บตีนบ่
ไม่ใช่
เตรียมเมื่อบัด กระแจหันใส่น้ำทงจ้ะฮะ
เยอะบ่
นั่นกระแจกระปุกมันมาใส่เพื่อ
บ่
อืม ไป ถือตีธงถือซอยแม่ใจจักอัน นักเติบเลย
ไม่เปียก
เอา เอาตัวนี้ใส่นี่น้ำให้มันอันนี้
บ่
บ่นี่ไข่เอาใส่ให้มันจังบ่เปียก มัดเขาเออมัดเขา เต็งพักกันแย่งได้เลย ถือกระปุกน้ำ ไปเมื่อถือขันจอง ไปสมศัก
คือคนมันมาตกจำ
มาโต๊ะก็ถือเอาแต่ว่าเฮ้ยบ่ถือสิป้าไปดงหรือว่าขันจองกันดิ
ป้า
ไป สมศักไปเด้อสมศักบ่ได้กินข้าวกินข้าวน้อยเดียวไม่น่ากิน เบิดอะ YouTube เบิดแล้ว เมื่อยเกี่ยวให้เบิดมือแล้วโหต้นน่ะ ทีละเมื่อเลยเด้อบัดนี้ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อฝาก จบคลิปแล้วล่ะบ๊ายบาย
ถ้าคลิปนี้ถ้าคลิปนี้จะแค่ตรงนี้เด้อถ้ากดไลค์ก็แชร์วันนี้ก็ไปจอยเด้อบ๊ายบาย